เอาเทศกาลดำคุ้มกะลาหัวรัฐบาลคุณไม่ได้ คุณเป็นรัฐบาลที่ดื้อกับประชาชน คุณเป็นรัฐบาลที่พอใช้อำนาจแล้วคุณก็ใช้อำนาจ คุณเป็นรัฐบาลแบบนี้ไม่ได้ มันบ้าไปแล้ว คุณจะทำตัวแบบนี้ไม่ได้ แล้วคุณจะทำตัวโหนผ้าดำไม่ได้ด้วย คุณจะมาเป็นรัฐบาลโหนผ้าดำไม่ได้นะ ประเทศชาติคือประเทศชาติ อธิปไตยคืออธิปไตย ผ้าดำก็คือผ้าดำ เทศกาลดำก็คือเทศกาลดำ คุณจะมาโหนเทศกาลดำไม่ได้นะ คุณจะเป็นรัฐบาลเป็นนายกรัฐมนตรีที่โหนเทศกาลดำไม่ได้ คุณจะมั่นอกมั่นใจมั่นหน้ามั่นโหนกไม่ฟังเสียงประชาชนโหนเทศกาลดำ การกระทำของคุณในวันนี้ การกระทำของรัฐบาลในวันนี้ เป็นการกระทำที่ไม่สนสี่สนแปด ไม่สนใจประชาชน ไม่สนประชาชนเจ็ดจังหวัด การที่ผมเซ็นไปไม่มีอะไรที่ประชาชนและประเทศชาติจะเสียเปรียบ เสียเปรียบพ่อมึงเนี่ย ที่มึงเซ็นไปเนี่ยเสียเปรียบแล้ว ฟังเสียงประชาชนไหม แล้วประชาชนเนี่ยแห่ร้องกันทั้งประเทศเลยว่าเราจะต้องเอาแผ่นดินเราคืนมาก่อน แล้วมึงไปเซ็นสัญญายุติศึกเนี่ย คำถามก็คือว่าแล้วมึงเอาได้แผ่นดินคืนมาหรือยัง ยังไงไปสัญญาสันติภาพ แล้วยังไง ปราสาทตาควายได้คืนมายัง ก่อนที่จะสันติภาพปราสาทตาควายได้คืนมายัง ก่อนที่จะสันติภาพเนี่ย บ้านหนองหญ้าแก้วเนี่ยได้คืนมาหรือยัง ก่อนที่จะสันติภาพเนี่ย บ้านหนองจานหนองจี่ได้คืนมาหรือยัง ก่อนที่จะสันติภาพเนี่ย บ่อนคาสิโนที่มันก็ค่อมหัวกระบาลประชาชนชาวจังหวัดตราดอยู่นั่นน่ะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดตราดเนี่ย ท่าเส้นนั่นน่ะ ได้กลับคืนมาหรือยัง ได้กลับคืนมาหรือยัง ตกลงประเทศนี้เนี่ยจะให้เจ้าของคาสิโนเนี่ยครองประเทศ หรือประเทศนี้นายกรัฐมนตรีต้องเกรงใจเจ้าของคาสิโน หรือประเทศนี้เนี่ยจะต้องมานั่งเนี่ยอยู่ภายใต้น้ำใต้ปีกของไอ้ประเทศกัมพูชา ตกลงนายกรัฐมนตรีประเทศไทยคนไหนก็ตามแต่ตกลงมึงจะเอายังไง และตกลงทหารสามเหล่าทัพสี่เหล่าทัพจะเอายังไง ตกลงประเทศจะต้องเดดล็อกอยู่กับตรงนี้ ตกลงจะเอายังไง ว้าย แล้วเซ็นไปคนเดียวแล้วรับผิดชอบคนเดียวได้ไหม ก็ไม่ ที่จะยกเลิก MOU 43 ที่จะยกเลิก MOU 44 อย่างนี้ที่จะไปถามประชาชน แต่ขณะเดียวกันเนี่ย ไอ้เรื่องที่ต้องตัดสินใจยกเลิกเสือกไม่ เสือกจะโยนไปถามประชาชน แต่เรื่องที่ประชาชนคัดค้านเสือกไปนั่งเซ็นสัญญาคนเดียว แต่รับผิดชอบกันทั้งประเทศ ไม่แฟร์นะคะ พณท่านนายกรัฐมนตรี อันนี้ดิฉันขอบอกเลย ไม่แฟร์ค่ะ พณท่านนายกรัฐมนตรี ไม่ to be fair no not fair ไม่ to be fair เลย ตอนนี้ปรากฏว่าเซ็นคนเดียวประชาชนรับทั้งประเทศ ในเมื่อคุณเนี่ย มาเพื่อแก้ไขปัญหาไทยกัมพูชาไอ้สันติภาพนั่นน่ะมันใช่ปัญหาที่ไหนมันใช่ทางออกที่ไหน คุณเซ็นไปเนี่ยมันเอาแผ่นดินคืนให้คุณไหม คุณเซ็นไปแล้วเขาการเอาแผ่นดินคืนต้องทำยังไง การเอาแผ่นดินคืนต้องใช้กองทัพต้องใช้ทหารแล้วไอ้ที่มึงเซ็นไปคนเดียวเนี่ยรับผิดชอบคนเดียวได้ไหม ไอ้ที่เซ็นไปถามกองทัพแล้วหรือยังไอ้ที่เซ็นไปถามคนที่เป็น เจ้าของประเทศคือประชาชนทั้งหมดถามหรือยัง ทีเรื่องนี้มึงไม่ประชามติถามประชาชนล่ะ ไม่แจ้งกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ไม่แจ้งกับประธานอาเซียนไปล่ะว่าเราจะต้องถามประชาชนก่อนโดยทำประชามติไม่ทำประชามติถามประชาชนไปล่ะ แล้วที่บริจาคกันไปเพื่อสร้างรั้วสร้างแผ่นดินเอาแผ่นดินคืนเนี่ยสร้างรั้วเนี่ยจะทำยังไง ฮะที่มูลนิธิของเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน ระดมเงินบริจาคกันไปเพื่อเอาไปสร้างรั้วเนี่ยตกลงจะสร้างไหมรั้วถ้างั้น แล้วพอเกิดสถานการณ์เทศกาลชุดดำทั้งประเทศคุณก็อ้างชุดดำ คุณก็อ้างโหนเจ้าอีก คุณจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่มาโหนเจ้าไม่ได้นะ คุณจะเป็นรัฐบาลที่มาโหนเจ้าไม่ได้นะคุณจะทำพฤติกรรมแบบโหนโหนไม่ได้นะ จะอยู่ต่ออีก2 ปีโดยที่ไม่มีการยุบสภาตามที่ได้มีการรับปากกับประชาชนเอาไว้ซึ่งเรื่องนี้ดร.มัลลิกาเดาได้อยู่แล้วตั้งแต่ต้นตอนที่พี่ออกรายการทีวีทีนี้เป็นยังไงชวีวีวีไหม กลายเป็นยังไง กลายเป็นว่าแผ่นดินก็ไม่ได้คืนกลายเป็นว่าจะต้องไปกินน้ำใต้ศอกของประเทศกัมพูชาโดยที่มีโดนัลด์ทรัมป์โดยที่มีประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์โดยที่มีอเมริกากับประเทศมาเลเซียคุมกระป๊อกหัวอยู่อย่างนี้ เป็นนายกรัฐมนตรีคนไหนคนไหนก็มาคุมกระป๊อกหัวอยู่อย่างนี้ได้ยังไงกัน ไม่ถูกต้องนะ รับผิดชอบคนเดียวได้ไหม นั่งไลฟ์สดหน้าซีดหน้าเซียวกลับมาจากประเทศ มาเลเซียหลังจากที่มึงไปเซ็นสัญญาให้เขามาแล้วเนี่ยประชาชนท้วงกันทั้งประเทศล่ะ หน้าซีดหน้าเซียวนั่งแถลงข่าวคนเดียว โดยไลฟ์สดเนี่ยมันใช่ไหม ขนาดหน้าตาคุณเนี่ย ยังแถลงแบบว่าไม่มั่นอกไม่มั่นใจ ประเทศนี้ทั้งประเทศคุณรับผิดชอบคนเดียวได้ไหมคุณไม่เคยรับผิดชอบประเทศชาติได้อยู่แล้ว การเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย คุณต้องฟังเสียงประชาชนไหมและประชาชนเนี่ย แห่ร้องกันทั้งประเทศเลยว่าเราจะต้องเอาแผ่นดินเราคืนมาก่อนแล้วมึงไปเซ็นสัญญายุติศึกเนี่ยคำถามก็คือว่าแล้วมึงเอาได้แผ่นดินคืนมาหรือยัง นี่แผ่นดินบ้านหนองจานนี่แผ่นดินประเทศไทยนี่แผ่นดินที่เขมรมันเอาไป ได้คืนมาหรือยัง นี่แผ่นดินนะเว้ยไม่ใช่แค่เขากระโดง มึงจะทำตัวเยี่ยงกับเขากระโดงไม่ได้เราเป็นนายกรัฐมนตรีจะเสียแผ่นดินไปโดยที่ไม่เอาคืนมาเหมือนกับแผ่นดินเขากระโดงไม่ได้นะ ไม่ได้ ไม่ได้เลย คุณทำแบบนี้ไม่ได้ แบบนี้เข้าทางเขมรและแบบนี้เขมรมันก็ได้บ้านหนองจานไปและแบบนี้เขมรมันก็ได้แผ่นดินเราไป ต่อให้คุณอนุทินเนี่ยตุยบุยตุยไป แผ่นดินนั้นก็จะไม่ได้คืนแล้วใครจะต้องเป็นคนเอาคืนการที่จะต้องเอาคืนทหารรุ่นต่อไปนายกรุ่นต่อไปนักการเมืองรุ่นต่อไปเด็กๆรุ่นต่อไปเจนอัลฟาเจนอะไรโตขึ้นมา เจนลูกเจนหลานคุณขนาดลูกคุณก็ไม่มีปัญญาหรอกที่จะเอาแผ่นดินนั้นคืนมาได้ พวกคุณทำไมไม่นึกถึงบทเรียนกรณีที่ทักษิณแซ่อวยมันอยู่ในคุกทำไมไม่ถึงนึกถึงบทเรียนคุณคิดว่าคุณ เนี่ยไม่เข้าคุกเหรอ คุณเอาอะไรมามั่นใจขนาดทักษิณยังเข้าคุกเลยคุณคิดว่าคุณเป็นอนุทินชาญวีแล้วคุณจะไม่เข้าคุกเช่นนั้นใช่ไหม เช่นนั้นใช่ไหม การกระทำของคุณในวันนี้การกระทำของรัฐบาลในวันนี้เป็นการกระทำที่ไม่สน4สน8ไม่สน4ไม่สน8ไม่สนสละแอดอะไรไม่สนใจประชาชน ไม่สนประชาชน7จังหวัด การที่ผมเซ็นไปไม่มีอะไรที่ประชาชนและประเทศชาติจะเสียเปรียบเสียเปรียบพ่อมึงเนี่ยที่มึงเซ็นไปเนี่ยเสียเปรียบแล้ว การที่คุณเนี่ยพาประเทศชาติไปติดอยู่ในหล่ม ภายใต้อานัตของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ประเทศแล้วก็ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และก็ประเทศมาเลเซียประธานอาเซียนและก็ประเทศกัมพูชาซึ่งมันเป็นพวกกันหมดนี่แหละคุณพาประเทศชาติไปติดหล่มแล้ว เขาก็บอกแล้วว่าให้ยกเลิก MOU 4344 ยกเลิกเสร็จ และจะได้เนี่ยเข้าสู่วิธีการในการที่เราจะได้กดดันเขาได้แต่นี่มึงมีอะไรกดดันเขาได้ ฮะอาแปะมีกดดันอะไรเขาได้อาแปะ ฮะนายกอาแปะคุณกดดันอะไรเขาได้ ทำไมคุณไปทำอะไรคุณกลัวว่า คุณกลัวว่าไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันจะแฉชื่อนักการเมืองที่เป็นเจ้าของบ่อน ซึ่งอยู่ในสังฆกรรมรัฐบาลใช่หรือไม่ คุณกลัวว่าไอ้เจ้าของบ่อนซึ่งอยู่ในสังฆกรรมของรัฐบาลคุณใช่หรือไม่ จะโดนแฉขึ้นใช่หรือไม่ ใครที่เป็นนักการเมืองที่อยู่ในสังฆกรรมนั้นคือมันเป็นใคร คุณกลัวว่าไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันจะเปิดชื่อขึ้นมาใช่หรือไม่ทำไมประเทศเราทั้งประเทศนายกรัฐมนตรีของเรา 2-3 นายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ยทำไมอยู่ภายใต้ปีกของไอ้ฮุนเซนน่ะ ทำไมเราเนี่ย โดนมันปิดบีบไข่อยู่เงี้ยอยู่เรื่อยล่ะ อะไรที่ทำให้คุณยอมให้มันบีบไข่อะไร อะไรทำให้มันอะไรทำให้คุณเนี่ยยอมโดนบีบไข่ อะไรทำไมถึงยอมให้มันโดนทำไมถึงยอมให้มันบีบไข่ตัวเอง บีบไข่ประชาชนทำไมถึงยอม พอถามบอกว่า เรื่องนี้ประเทศไทยไม่เสียเปรียบไม่เสียเปรียบแล้วอะไรที่เซ็น เผยแพร่ออกมาหรือยังก่อนเซ็นน่ะเอามาเผยแพร่ให้ประชาชนดูหรือยัง ก่อนเซ็นเอามาเผยแพร่ให้ประชาชนดูแล้วหรือยังก่อนเซ็นน่ะเอามาเผยแพร่ให้ประชาชนดูแล้วหรือยัง ประชาชนไม่รู้เรื่องเลย แต่จะต้องเอาประเทศทั้งประเทศไปรับผิดชอบ เฮ้ยมันไม่ถูกต้องสิ ไม่ถูกต้องเลย แล้วนี่เมื่อเซ็นไปแล้วตระกูลคุณทั้งตระกูลลูกชายคุณทั้งคน รับผิดชอบได้ไหม รับผิดชอบได้ไหมอย่านะ อย่านะอย่าคิดว่าลูกชายคุณเส้นใหญ่นะเว้ย อย่าคิดว่าลูกชายคุณเส้นใหญ่นะเว้ยระวังนะไอ้พวกห้อยพวกโหนน่ะ ระวังนะไอ้พวกพ่อลูกพวกห้อยพวกโหนน่ะระวังนะขี้กากจะขึ้นหัวนะระวัง ระวังขี้กากขึ้นหัว อย่าห้อยอย่าโหนระวังขี้กากขึ้นหัว ทุกคน ใครมีสื่ออยู่ในมือไหมมี TikTok อยู่ในมือ ใครมี account โซเชียลมีเดียอยู่ในมือโพสต์ขึ้นมาเลยต่อต้าน โพสต์ขึ้นมาต่อต้าน การกระทำนี้ของนายกรัฐมนตรีทั้งประเทศ เฮ้ยไม่ถูกต้องนะวันนี้ฉันเห็นแล้วโอ้ไม่ทันแล้ว ประชาชนต้านกันทั้งประเทศประชาชนเนี่ยเขาพูดกันทั้งประเทศอื้ออึงอ่ะแต่คุณก็ยังมั่นอกมั่นใจมั่นหน้ามั่นโหนกอ่ะเฮ้ย อเมริกันไม่ใช่พ่อนะเว้ย สหประชาชาติก็ไม่ใช่ลุงนะเว้ยนะคะและ uncle ฮุนเซนเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็น uncle ของพวกคุณไม่ใช่เหรอมันเป็น uncle ของอีตุ้งติ้งสดิ้งสีซึ่งมันออกไปแล้วนี่ปรากฏว่าอีตุ้งติ้งสดิ้งสีออกไปแล้วคุณก็ยังไว้ใจกันไม่ได้เหรอรัฐบาลอ่ะ เปลี่ยนรัฐบาลแล้วคุณก็ยังทำตัว เป็นรัฐบาลที่ไว้ใจไม่ได้ของประชาชนเหรอ มันถูกต้องเหรอ สรุปแล้วสิ่งที่ โรมรังสีมันมันพูดมาทั้งหมดสิ่งที่วิโรจน์สิ่งที่ฝ่ายค้านมันพูดมาทั้งหมดสรุปแล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องจริงทั้งหมดเหรอ เฮ้ยประเทศชาติเราเนี่ยจะเอาแก๊งสแกมเมอร์ มานำประเทศชาติไม่ได้นะประเทศชาติเราเนี่ยจะเอาแก๊งสแกมเมอร์ของประเทศเขมรมานำชาติเราไม่ได้นะ เฮ้ยประเทศเราเนี่ยจะเอาผู้มีอิทธิพลทางด้านแก๊งสแกมเมอร์ หาแดกปีละ 300,000 400,000 ล้าน จากการหลอกลวงเงินของประชาชนดูดออกจากกระเป๋าคนคุณย่าคุณยายคนเกษียณวัยราชการต่างๆไม่ได้นะ อย่ามาอ้างนะ ว่าการตกลงกันนี้จะเพื่อไปปราบแก๊งสแกมเมอร์แก๊งสแกมเมอร์มึงปราบโดยการตั้งผบ.ตร.เนี่ยไปลุยตุลุยบุยที่เขมรเหมือนกับประเทศเกาหลีใต้เขาทำแค่นี้ก็ได้แล้ว การปราบแก๊งสแกมเมอร์คุณจะอาศัยประเทศกัมพูชาไม่ได้เพราะมันเนี่ยเป็นหัวโจกของแก๊งสแกมเมอร์และหาแดกกับแก๊งสแกมเมอร์ 30% เงินที่ดูดไปจากประชาชนไทยนั่นแหละเป็นการบ่อนทำลายประชาชนเป็นการบ่อนทำลายประเทศชาติคุณรู้หรือยัง การเป็นรัฐมนตรีทางด้านความมั่นคงการเป็นทหารแม่ทัพนายกองการเป็นนายกรัฐมนตรีคุณไม่รู้หรือไง ว่าการที่ไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันใช้กุศโลบาย เอาคนไทยมาหลอกคนไทย ตั้งแก๊งสแกมเมอร์อยู่ทั้งหมดเพื่อดูดเงินจากคนไทยนั่นน่ะมันเป็นกุศโลบายในการบ่อนทำลายความมั่นคงของประเทศชาติของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ย จะมานั่งหูหนาตาเล่ออยู่ทำไมล่ะ ไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรี และนายแม่ทัพนายกองทั้งหลายจะนั่งหูหนาตาเล่อทำไม นั่งรอเกษียณทำไม หน่วยปฏิบัติการพิเศษอะไรต่างๆนู่นค่ะไปค่ะ ปฏิบัติการค่ะ เอาคนไทยกลับคืนมาให้หมด ที่ไปรับจ้างสแกมเมอร์อยู่อ่ะมันมีกี่ร้อยคนมึงเอาออกมาให้หมด เพราะแค่เอาไอ้คนไทยออกมาจากแก๊งสแกมเมอร์ให้หมด มันก็ไม่มีใครโทรศัพท์ มาหลอกลวงประชาชนคนไทยเพื่อดูดเงินไปทีละแสน 2 แสน 7 แสน 8 แสน 3 ล้าน 8 ล้านแล้ว ทำไมไม่ทำล่ะ ในเมื่อตำรวจเขมรเนี่ยมันเป็นทีมแก๊งสแกมเมอร์ ในเมื่อนายกของเขมรเป็นทีมแก๊งสแกมเมอร์หาแดกกับแก๊งสแกมเมอร์ เก็บค่าตงกับทุกตึก ที่ผลิตสแกมเมอร์ค้ามนุษย์ หลอกลวงประชาชนทั้งโลก เมื่อเช่นนั้นแล้วเนี่ย คุณก็ยังไปอาศัยตำรวจเขมรไปจับ หัวหน้าแก๊งสแกมเมอร์ซึ่งเป็นฮุนเซนอย่างนั้นเหรอ ไอ้ฮุนโตหลานมันอย่างนั้นเหรอ คุณก็รู้ไม่ใช่เหรอ คุณเป็นนายกรัฐมนตรี คุณเป็นรัฐบาล คุณไม่รู้หรือไงว่าไอ้ฮุนโตซึ่งเป็นหลานของไอ้ฮุนเซน ซึ่งเป็นนอมินีของบ้านฮุนเซน ด้านตระกูลฮุน FBI ของอเมริกันเนี่ยอายัดทรัพย์ไว้ทั้งหมดประมาณ 300,000 กว่าล้านบาท ซึ่งมาจากอะไรแก๊งสแกมเมอร์ และปรากฏเราก็จะไปวางใจ เซ็นสัญญาสงบศึกกับประเทศเขมรเสร็จแล้วปุ๊บก็จะให้ประเทศไทยเราเนี่ยเอาตำรวจประเทศไทยกับตำรวจเขมรจับมือกันแล้วก็ไปจับ เฮ้ยมึงไม่ทำแบบเกาหลีล่ะ เกาหลีเขาแก้ไขปัญหาประเทศชาติเขาได้แล้วคุณเห็นไหมแล้วประธานาธิบดีเกาหลีผู้นำเกาหลีรัฐบาลเกาหลีสสเกาหลีสวเกาหลี เขาฟังเสียงคอเอาจากประชาชนทั้งสิ้นแล้วมึงจะมีประชาชนไม่หาประแสงขอหอกอะไรถ้าเกิดมึงไม่ฟังประชาชน เฮ้ย คุณทำอย่างนี้ไม่ได้นะ ประเทศชาติไม่ได้มีไว้ให้คุณสร้างตึกสร้างตัง มาหาแดกกับประเทศชาติแล้วหยุด เสร็จแล้วมาเป็นผู้นำประเทศ จากนั้นปุ๊บแล้ว คุณก็ไม่มือคุณก็ไม่เชื่อมือประชาชน คุณไม่สนใจฟังประชาชนมันไม่ได้นะ ประเทศชาติไม่ได้มีไว้เพื่อให้ตระกูลคุณเนี่ยมาสร้างสภางบหลายหมื่นล้าน แล้วก็งอกงบงอกเงยงบออกมาเรื่อยๆแบบนั้น ประเทศชาติไม่ได้มีให้ตระกูลคุณมานั่งสร้างถนนหนทางอย่างเดียว แต่ประเทศชาติมีไว้เป็นที่ซุกหัวนอนของประชาชนทั้งประเทศ 67 ล้านคน ประเทศชาติไม่ได้มีไว้ให้บรรดาลูกอาแปะอย่างพวกคุณเนี่ย มานั่งบริหารประเทศชาติเลยเสร็จแล้วไม่ฟังเสียงประชาชนแบบนี้นะ ฉันขอพูดแรงๆและปล่อยคลิปนี้ไปถึงอนุทินชาญวีรกุล ฉันไม่สนใจ 48 เลยทั้งสิ้นน่ะ เราจะเอาทั้งประเทศนี้อยู่ภายใต้อุ้งตีนของจีนเทาไทยเทา คุณเป็นนายกรัฐมนตรีคุณไม่รู้สี่ไม่รู้แปดทำไมคุณไม่ชะลอ ทำไมคุณจะต้องโดนนำประเทศชาติไปอยู่ภายใต้อุ้งตีน ของประธานาธิบดีอเมริกาซึ่งประเทศเขากำลังชัตดาวน์และประเทศเขากำลังตกระกำลำบาก และประเทศเขากำลังเขี่ยไอ้โดนัลด์ทรัมป์ออก ขณะเดียวกันคุณเป็นนายกรัฐมนตรีประเทศไทยประเทศสยามแต่ปรากฏว่าคุณไปอยู่ภายใต้อุ้งตีนใต้ปีก ของประเทศเขมรคุณทำอย่างนี้ได้ยังไง คุณไปอยู่ในเกมของเขมรได้ยังไง ตระกูลคุณทั้งตระกูลเนี่ย โคตรพ่อโคตรแม่คุณเสือผืนหมอนใบเนี่ยมาพึ่งไผ่มึงมาพึ่งใบบารมีบุญอยู่ในประเทศไทยอ่ะ คุณมีที่ดินที่ดอน ในประเทศไทยทำนู่นทำนี่มีเป็นที่ลานจอดเครื่องบินต่างๆเยอะแยะมากมายไปหมดอ่ะแต่ขณะเดียวกันคุณถึงไม่สำนึกล่ะ ว่าการที่แผ่นดินไทยเราอยู่เนี่ยภายใต้ปีกเขมรเนี่ยทั้งบ้านหนองจานทั้งบ้านหนองยาแก้ว ทั้งที่อำเภอเมืองท่าเส้น ที่จังหวัดตราด ที่เราอ่ะยังไม่ได้ไปเอาคืนมาเลยและขณะเดียวกันปราสาทตาควายปราสาทตาขยาทั้งหมดเนี่ยยังไม่ได้คืนมาเลย ถูกไหม ทั้งหมดยังไม่ได้คืนมาเลย เฮ้ยเรื่องนี้ ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ แล้วตอนนี้เมื่อเซ็นไปแล้ว ด่าตามหลังไปแล้วมันได้ผลอะไรไหมก็ไม่ได้ คุณเป็นรัฐบาลที่ไม่ฟังเสียงประชาชนคุณเป็นรัฐบาลที่ดื้อกับประชาชนคุณเป็นรัฐบาลที่พอใช้อำนาจแล้วคุณก็ใช้อำนาจ คุณเป็นรัฐบาลแบบนี้ไม่ได้มันบ้าไปแล้ว คุณจะทำตัวแบบนี้ไม่ได้ แล้วคุณจะทำตัว โหนผ้าดำไม่ได้ด้วยคุณจะมาเป็นรัฐบาลโหนผ้าดำไม่ได้นะ ประเทศชาติคือประเทศชาติอธิปไตยคืออธิปไตย ผ้าดำก็คือผ้าดำเทศกาลดำก็คือเทศกาลดำคุณจะมาโหนเทศกาลดำไม่ได้นะ คุณจะเป็นรัฐบาลเป็นนายกรัฐมนตรีที่โหนเทศกาลดำไม่ได้ คุณจะมั่นอกมั่นใจมั่นหน้ามั่นโหนกไม่ฟังเสียงประชาชนโหนเทศกาลดำ คุณกำลังใช้เทศกาลดำคุ้มกะลาหัวคุณ คุณกำลังจะทำให้ประชาชน ไม่พอใจต่อเทศกาลดำ คุณกำลังจะอาศัยจังหวะเทศกาลดำที่ประชาชนจะลุกขึ้นมาไล่ไม่ได้จะลุกขึ้นมาม็อบไม่ได้ ลุกขึ้นมาต่อต้านไม่ได้ลุกขึ้นมาทำอะไรไม่ได้ คุณอาศัยเทศกาลดำคุ้มกะลาหัวคุณแล้วก็ไปทำในสิ่งที่ไม่ชอบ ไม่ถูกต้องนะ ฉันจะบอกให้ว่ามันไม่ถูกต้องนะ ไม่ตลกแล้วคุณอนุทินมันไม่ตลก มันไม่ตลกนะ คุณไม่ตลกนะคุณทำหน้าเศร้า คุณจะมาทำหน้าเศร้าเล่าความเท็จให้ประชาชนทราบไม่ได้นะคุณมาทำหน้าเศร้าเอาเทศกาลดำปก เอาเทศกาลดำมาคุ้มกะลาหัวพวกรัฐบาลคุณคุณกำลังทำอะไร คุณกำลังเอาประเทศชาติไปทำอะไร คุณกำลังเอาประเทศชาติไปติดหล่มอะไรเอาประเทศชาติไปติดหล่มอะไร คุณกำลังเอาประเทศชาติไปติดหล่ม ไม่ถูกต้อง